แอป Shopee ใช้โค้ดส่วนลด สามสิบห้า บาท จ่ายบิลค่าน้ำประปา อันนี้บิลค่าน้ำประปา วันที่ ห้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องชำระก่อนวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ค่าน้ำ ห้าสิบสามบาท เก้าสิบสามสตางค์ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ เข้าแอป Shopee แอป Shopee แต่แอป Shopee นี่เรามาเข้าตรงเนี้ย My Voucher แตะนะ โค้ดส่วนลดของฉัน มาสไลด์เลื่อน โค้ดส่วนลด สามสิบห้า บาท ขั้นต่ำศูนย์บาท นี่เรามาดูเงื่อนไขนะ เงื่อนไข แต่ดูเงื่อนไข โค้ดส่วนลด สามสิบห้า บาท ขั้นต่ำศูนย์บาท นี่ก็เวลาที่ใช้ได้ วันที่ หก เดือน เจ็ด สองพัน ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สิบ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่การชำระชำระชำระทุก ทุกช่องทางการชำระเงิน นี่เรามาแตะเนี้ย ใช้โค้ด แต่ใช้โค้ด วันนี้วันที่แปด Shopee e-Service เนี่ยสไลด์ขึ้นมา นี่บิน บิน บินค่าน้ำค่าไฟ แตะบินค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ บินค่าน้ำค่าไฟ นี่เรามาเลือก การประปาส่วนภูมิภาค แต่การประปาส่วนภูมิภาค แล้วเรามา เปลี่ยนไปใช้บาร์โค้ด แต่เปลี่ยนไปใช้บาร์โค้ด เป็นบาร์โค้ดแบบนี้ ให้เราก็มา สแกน สแกนบาร์โค้ด นี่ว่า บิลค่าน้ำค่าไฟ การประปาส่วนภูมิภาค เลขที่ใบแจ้งหนี้ หมายเลขผู้ใช้บริการ จำนวนเงินทั้งหมด จำนวนเงินทั้งหมด ห้าสิบสามบาท เก้าสิบสามสตางค์ บิลค่าน้ำ วันครบชำระ วันที่เจ็ด แล้ว ก็แตะตรงเนี้ย ชำระเงิน ชำระเงินแตะ ชำระเงิน หมายเลขผู้ใช้บริการ จำนวนเงิน ห้าสิบสามบาท เก้าสิบสามสตางค์ อันนี้ก็ โค้ดส่วนลด เราต้องมาแตะเลือกโค้ดส่วนลด แล้วก็แตะ ก็ โค้ดส่วนลด ส่วนลด สามสิบห้า บาท ขั้นต่ำ ศูนย์ บาท เราต้องมาแตะเลือก พอแตะเลือกเสร็จ เราก็มาแตะตกลง แตะตกลง นี่ก็ ใส่ไปแล้วค่ะ โค้ดส่วนลด สามสิบห้า บาท อันนี้ ใช้ทั้งหมดเหรียญหรือเปล่า วิธีการชำระเงิน วิธีการชำระเงิน อันนี้ โปรดเลือกวิธีการชำระเงิน เราก็แตะ นี่เรามาเลือก ช่องทางการชำระเงิน เราเลือกเนี้ย บัตร บัตรเครดิต บัตรเดบิต แตะ อันนี้มัน เราเชื่อมไว้สองบัตรอะ บัตร KTC กับ บัตร True Money Wallet เฮ้เรามาเลือกบัตร KTC เนี่ย แตะเลือก พอแตะเลือกเสร็จ เราก็มายืนยัน ยืนยัน มาทบทวนใหม่ ช่องช่องทางการชำระเงิน นี่ก็จำนวนเงิน ห้าสิบสามบาทเก้าสิบสามสตางค์ นี่ก็โค้ดส่วนลด สามสิบห้า บาท ช่องทางการชำระเงิน บัตรเดบิต KTC จำนวนเงิน ห้าสิบสาม บาท เก้าสิบสามสตางค์ คูปองส่วนลด สามสิบห้า ก็ยอดชำระทั้งหมด สิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ ยอดทั้งหมด สิบแปด บาท สิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ ชำระตอนนี้ แล้วก็แตะชำระตอนนี้ พบปัญหาการชำระเงินด้วยบัตรเดบิตรบกวนเปิดบัตรใส่ชื่อนามสกุลของบัตรให้ถูกต้อง ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับการชำระเงินด้วยบัตรเดบิต เมื่อการชำระเงิน แล้วก็แตะชำระ เนี่ยอันนี้จำนวนเงิน สิบแปด บาท แตะชำระ การยืนยันการชำระเงิน ต้องใส่ โอ พี ที ยืนยันการชำระเงิน ร้านค้า Shopee Pay จำนวนเงิน สิบแปด บาท สิบแปด บาท เก้าสิบสตางค์เนี่ย โอ พี ที ส่งมาละ เราใส่ โอ พี ที วันที่วันเนี้ย วันที่แปด วันที่แปด เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสอง นี่ข้อความส่วนตัว ก็น่าใส่รหัสผ่าน อะไรอะ Enter ตรงนี้ ใส่ โอ พี ที แล้วก็แตะใส่ โอ พี ที แล้วสไลด์ลงมา สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วใส่ สี่ เก้าเก้าเก้า หนึ่งเจ็ด สี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด ตั้งแต่ ขั้นตอนต่อไป แต่ขั้นตอนต่อไป ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ชำระผ่านแอป Shopee พอดีได้ส่วนลด สามสิบห้า บาท ก็เลยลอง ลองชำระดู ชำระเงิน ชำระเงินเสร็จสำเร็จแล้ว เรา capture ชำระเงินสำเร็จแล้วแต่ตกลง ครั้งแรกนะ แล้วก็เลยเมื่อกี้ลอง แล้วก็ลองเช็ค แล้วก็ถ่ายแชร์เลยอ่ะ โอเค คุณได้ชำระเงินจำนวน สิบแปดบาท เก้าสิบสาม สตางค์ นี่ก็ ดูรายละเอียดคำสั่งซื้อ แตะดูรายละเอียด ชำระปก ปกติชำระผ่านแอป True Money Wallet พอดีได้ส่วนลด สามสิบห้า ก็เลยลองดู รายละเอียดคำสั่งซื้อ ที่ต้องได้รับการยืนยัน นี่อะไรอะ หมายเลข โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป Shopee ใช้ส่วนลด สามสิบห้า บาท จ่ายบิลค่าน้ำ บิลค่าน้ำ ห้าสิบสามบาท เก้าสิบสาม สตางค์ ใช้ส่วนลดไป สามสิบห้า เท่ากับชำระ สิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ